ขยับมาเปลี่ยนโหมดกันบ้างค่ะ เริ่มระเบิดความมันบนผืนทรายในงานเทศกาลดนตรีเมืองพัทยานะคะ Pattaya Music Festival สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ เมืองพัทยาโดยนายปรเมศ งามพิเชษ นายกเมืองพัทยา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานเทศกาลดนตรีเมืองพัทยา Pattaya Music Festival สองพันยี่สิบสอง ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ตลอดเดือนสิงหาคมรวม สี่ สัปดาห์นะคะ และสัปดาห์สุดท้ายวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเพิ่มเวทีที่เกาะล้านอีกด้วยค่ะ โดยสัปดาห์แรก ห้าถึงหก สิงหาคมที่ผ่านมา พื้นที่ชายหาดเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยทางเมืองพัทยามีการปิดถนนเลียบชายหาดพัทยาเหนือ จนถึงพัทยากลาง ทำให้นักท่องเที่ยวเดินเต็มถนนเลียบชายหาดเลยค่ะ ส่วนบริเวณด้านในบริเวณเวทีก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ ในแต่ละโซนก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจองเต็มทุกโซนค่ะโดยทางเมืองพัทยาได้เว้นระยะห่าง และต้องนั่งตามเก้าอี้ที่ทางเมืองพัทยาได้จัดไว้ให้ ส่วนบริเวณรอบงานมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.พัทยา ตำรวจท่องเที่ยวพัทยา และอาสาสมัครคอยดูแลความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวดูคอนเสิร์ตตลอดทั้งคืนเลยค่ะ สร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ ตลอดจนมีบูธอาหารที่นำของอร่อยๆขึ้นชื่อของเมืองพัทยามาเสิร์ฟถึงชายหาดพัทยาอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ในท้องถิ่น ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองพัทยาให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง และเพื่อความสุขแก่พี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวพัทยาอย่างแท้จริงค่ะ